สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกท่านครับและวันนี้ครับก็จะเป็นวันศุกร์ที่ 15 กันยายน พ.ศ. 2566 ก็เรียกได้ว่าตั้งแต่วันศุกร์นี้ไปฟุตบอลลีกก็ได้กลับมาเตะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ผ่านโปรแกรม FIFA Day ที่มีโปรแกรมทีมชาติที่เตะกันไปก็ประมาณ 10 กว่าวันนะครับสำหรับวันนี้ครับฟุตบอลผมคัดมา 5 คู่นะครับก็จะมีศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีก 1 คู่บุนเดสลีก้า 1 คู่ก็จะเป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับจะเป็นบาเยิร์นเจอกับเลเวอร์คูเซ่นเดอะแชมเปี้ยนชิพ 1 คู่ก็จะเป็น 2 ทีมที่ตกจากพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่แล้วจะเป็นเซาแธมป์ตันเจอกับเลสเตอร์ลีกเอิงฝรั่งเศส 1 คู่นะครับก็จะเป็นแชมป์เก่าอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงวันนี้จะเจอกับนีสนะครับแล้วก็ไทยลีก 1 คู่ก็จะเป็นแชมป์เก่าอย่างบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดวันนี้จะเปิดบ้านเราเจอกับตราด FC นะครับซึ่งทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยแต่ก่อนที่เราจะเข้าชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก t1นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของตราด FC นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามช้างอารีนาจะเตะกันในเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับบุรีรัมย์ครับอยู่อันดับที่ 4 แข่งไปแล้ว 3 นัดเนี่ยชนะไป 2 เสมอไป 1 เกมยังไม่แพ้ใครยิงได้ 4 ยังไม่เสียประตูมีอยู่ 7 คะแนนนะครับส่วนฝั่งตราด FC อยู่อันดับที่ 11 แข่งไปแล้ว 3 นัดยังไม่ชนะใครนะครับ ส่วนตราด FC อยู่อันดับที่ 11 แข่งไปแล้ว 3 นัดเนี่ยยังไม่ชนะใครเสมอไป 3 แล้วก็ยังไม่แพ้ใครนะครับยิงได้ 2 เสียไป 2 ประตูมีอยู่ 3 คะแนนครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับบุรีรัมย์ครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดแล้วก็เสมอกันไป 3 นัดโดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับตราดไม่เคยเอาชนะบุรีรัมย์ได้เลยเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บุรีรัมย์เปิดบ้านเอาชนะตราดไปได้ด้วยสกอร์2-0 เมื่อปี 2021 นะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการครับบุรีรัมย์ครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บุรีรัมย์บุกไปเอาชนะสุโขทัยมาได้ด้วยสกอร์1-0 ผลประกอบการของบุรีรัมย์ในรอบ 5 เกมบุรีรัมย์พาทำเงินไปที่ 2 เกมพาไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% ส่วนฝั่งทีมเยือนครับตราดนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดตราดชนะไป 1 แล้วก็เสมอไป 4 โดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้ตราดไม่เคยแพ้ใครนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ตราดนะครับเปิดบ้านเสมอกับเชียงรายยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์0-0 ผลประกอบการของตราดก็ไม่น่าเชื่อนะในรอบ 5 เกมครับตราดพาทำเงินไปที่ 5 เกมรวดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 100% เต็มนะครับและความพร้อมก่อนเกมแนวนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของบริพัตรสุรอดโค้ชคนใหม่นะครับก็วันนี้ครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บของฝั่งบุรีรัมย์ก็จะมีสุภชัยใจเด็ดกัปตันต้นนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมนะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตกับลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นแฮร์ริสวูคิดโดยที่วันนี้ครับคาดว่าบุรีรัมย์จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับแนวรับ4คนครับฝั่งขวาวันนี้ก็คาดว่าจะใช้สุพรนะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นศาสลักไหประโคนโดยที่คู่เสนาวันนี้ก็จะเป็นดิอองคูจะเล่นคู่กับคินมินฮยอกนะครับมิดฟิลด์คู่กลางครับคาดว่าจะใช้รัตนกรใหม่คามินะครับจะเล่นคู่กับเจ้าอุ้มทินทรบุญมาทันนะครับโดยที่3ในลูกวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นนิโคลาคาโดโซโกรันคาวซิตแล้วก็ปีรนฉ่ำรัศมีหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางลอนซันนาดุมบุยะจะลงลาตาข่ายในวันนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนครับตราด FC ภายใต้การคุมทีมของสันติชัยเผือกนะครับซึ่งวันนี้ครับทีมเยือนอย่างตราดก็ค่อนข้างจะ full team นะไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนแต่อย่างใดโดยที่วันนี้ครับคาดว่าตราดจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นวรุษสุขุนานะครับในรับ4คนครับฝั่งขวาก็จะเป็นธนเศรษฐ์นะครับฝั่งซ้ายก็จะใช้มารุตบุตรลักษณ์นะครับโดยที่คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟวันนี้ก็คาดว่าจะใช้จอร์จฟิลิเป้จะเล่นคู่กับทิตวีอักษรศรีนะครับมิดฟิลด์3ตัวก็จะเป็นณัฐิภาพรังสรรค์และก็พรปีชานะครับ3ในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นณัฐวุฒิสมบัติโยธาเอลโดปอลิสตาและก็ลีดอร์โคเฮนนะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งบุรีรัมย์เจ้าบ้านต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งนะครับแล้วก็บางสำนักก็เป็นบุรีรัมย์นะต่อที่ราคาลูกครึ่งครบ2แล้วก็หลายๆสำนักดูเหมือนว่าราคาจะไหลไปที่บุรีรัมย์ไหลไปต่อที่ราคาลูกครึ่งครบ2ด้วยนะครับราคาณตอนนี้นะครับราคาก็มาอยู่ที่เจ้าบ้านบุรีรัมย์ต่ออยู่ด้วยกันลูกครึ่งครบ2แต่ว่าราคาน้ำก็ยังคงค่อนข้างจะต่ำนะครับถ้าเราไปต่อฝั่งบุรีรัมย์ราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.77 ถ้าเราไปลองฝั่งตราดนะครับราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 2.04 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมก็ถ้ามองถึงชื่อชั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าบุรีรัมย์เนี่ยดูเหนือกว่าตราดค่อนข้างเยอะสถานการณ์บนตารางคะแนนนะครับก็ฝั่งบุรีรัมย์ก็ยังอยู่พื้นที่หัวตารางที่มี4ทีมนะครับที่มีคะแนนเท่ากันนะไม่ว่าจะเป็นแบงคอกยูไนเต็ดการท่าเรือเชียงรายยูไนเต็ดแล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับตอนนี้ทั้ง4ทีมนี้เนี่ยมีอยู่7คะแนนนะครับส่วนฝั่งตราดนะครับผ่านมา3เกมอยู่อันดับที่11นะตราดยังไม่เคยเอาชนะใครเลยแล้วก็ยังไม่เคยแพ้ใครแต่ว่าเป็นตราดนะครับเสมอ3เกมติดต่อกันก็เรียกว่าเปิดฤดูกาลนี้ตราดก็เสมอไปทุกเกมเลยนะครับบวกกับฟอร์มการเล่นณปัจจุบันนะครับทั้ง2ทีมก็ถือว่าฟอร์มไม่ได้ขี้เหร่นะโดยเฉพาะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่เก็บชัยชนะมา2เกมติดต่อกันแล้วแล้วก็เป็น3เกมหลังสุดของบุรีรัมย์ครับยังไม่แพ้ใครเลยส่วนฝั่งตราดนะครับก็อย่างที่บอกนะครับทุกเกมในไทยลีกฤดูกาลนี้ตราดเสมอไปทั้ง3เกมไม่ว่าจะเป็นการเสมอกับชลบุรีเสมอกับสุโขทัยและก็เสมอกับเชียงรายนะครับแต่ว่า1จุดที่น่าสนใจนะตราดครับทำเงินจาก 5 เกมหลังสุดในทุกรายการ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของตราดนะครับส่วนฝั่งบุรีรัมย์ครับทำเงินมา 2 เกมจาก 5 เกมหลังสุด ซึ่งถ้าเทียบกันในแง่ของขุมกำลังก็แน่นอนครับฝั่งบุรีรัมย์เจ้าบ้านเนี่ยขุมกำลังดูดีกว่าค่อนข้างเยอะถึงแม้ว่าเกมนี้ครับเจ้าบ้านอย่างบุรีรัมย์จะไม่มีชื่อของกัปตันต้นนฤบดินทร์กับแนวรุกตัวเก่งอย่างสุภชัยใจเด็ดนะครับแต่ตัวที่มีก็สามารถทดแทนกันได้อย่างสบายเลยและถ้าเรามาดูราคาไหลก็จะเห็นได้ชัดว่าคู่นี้เนี่ยราคาแรกเริ่มเป็นราคาบุรีรัมย์ต่อที่1ลูกครึ่งนะครับราคาณตอนนี้ราคาไหลไปที่บุรีรัมย์ต่อที่ราคาลูกครึ่งกับ2หลายๆสำนักก็ไหลมาตรงกันหมดเลยแล้วก็มีบางสำนักนะครับราคาอาจจะไหลไปแตะที่บุรีรัมย์ต่อที่ราคา2ลูกด้วยซ้ำ ฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากภาพรวมของทั้ง 2 ทีมผมมองว่าด้วยราคาที่ไหลแรงแบบนี้บวกกับบุรีรัมย์ครับเกมนี้ที่ได้เล่นในบ้านแล้วเป็นบุรีรัมย์ถ้าเล่นในบ้านเนี่ยมักจะมีผลงานที่ดีเกมนี้ครับต้องมาเจอกับตราด FC ที่ยังควานหาฟอร์มเก่งไม่เจอจากกำแพงที่ตั้งไว้วันนี้ครับบุรีรัมย์จำเป็นต้องยิงอย่างยิ่งเพื่อที่จะได้กินครึ่งฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างบุรีรัมย์คาดว่าวันนี้บุรีรัมย์จะเปิดบ้านปูพรมถล่มแหลกฟันธง เราไปกันที่คู่ที่2นะครับข้ามไปกันที่ศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างเอสเซราดาอามาโดรานะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ FC ปอร์โตนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอสตาเดลโคเซโกเมสจะเตะกันในเวลา 01:15 นะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเอสเซราอามาโดราอยู่อันดับที่ 13 แข่งไปแล้ว 4 นัดชนะไป 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมยิงได้ 3 เสียไป 5 ประตูมีอยู่ 4 คะแนนครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับ FC ปอร์โตอยู่อันดับที่ 3 แข่งไปแล้ว 4 นัดชนะ 3 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครยิงได้ 7 เสียไป 4 ประตูมีอยู่ 10 คะแนนครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการครับอมาโดราครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดเสมอกัน 1 นัดแล้วก็เป็นปอร์โตเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นเกมกระชับมิตรนะครับเป็นปอร์โตเปิดบ้านเสมอกับอามาโดราไปด้วยสกอร์3-3 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับอามาโดราเก็บชัยชนะไปได้1เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อามาโดราครับไปเสมอกับปอร์ติโมเนเซ่ไปด้วยสกอร์1-1 ผลประกอบการของอามาโดราในรอบ 4 เกมอามาโดราพันเงินไป2เกมยกไป1เกมพาลบไป1เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 50% ส่วนฝั่งปอร์โต้5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับปอร์โต้ชนะไป3เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ปอร์โต้นะครับเปิดบ้านเสมอกับอาลูก้าไปด้วยสกอร์1-1 ผลประกอบการของปอร์โต้ในรอบ 5 เกมนะครับปอร์โต้ก็ในรอบ 5 เกมไม่เคยพาทำเงินเลยนะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเอสเซราอามาโดรานะครับวันนี้ครับคาดว่าอามาโดราก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ 3-4-3 นะครับแนวรับก็จะมิเกลโลเปสจากกลุ่มบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางครับวันนี้ก็จะมีอลอยซิโอจะเล่นคู่กับเลโอคอเดโลนะครับโดยที่3รุกวันนี้ก็จะมีเลโอจาบ้าโรนัลโดตาวาเลสแล้วก็โรนันเปเรล่านะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับปอร์โต้วันนี้ก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับแนวรับวันนี้ก็จะมีอีวานมาคาโนจากคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นสตีเฟนเอสคิวนะครับจะเล่นคู่กับนิโก้กอนซาเลสโดยที่คู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นเมดี้ตาลามีจะเล่นหน้าคู่กับอันโตนิโอมาติเนสนะครับซึ่ง rate ราคาคู่นี้นะครับก็ดูเหมือนว่าราคาแรกเริ่มเดิมทีจะเป็นปอร์โต้ต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งแล้วก็ราคาหลายๆสำนักจะไหลไปตรงกันนะจะไหลไปที่ปอร์โต้ต่อที่ราคาลูกครึ่งนะครับราคาณตอนนี้นะครับราคาก็ไหลมาอยู่ที่ปอร์โต้ทีมเยือนต่อที่ราคาลูกครึ่งถ้าเราไปลองฝั่งอามาโดราราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.81 ถ้าเราไปต่อฝั่งปอร์โต้นะครับราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 2.09 นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ถ้ามองถึงชื่อชั้นเนี่ยก็ต้องยอมเลยว่าปอร์โต้เนี่ยดูเหนือกว่าชัดเจนเลยนะแล้วก็ผลงานบนตารางคะแนนครับฝั่งอามาโดล่าก็น้องใหม่ของลีกโปรตุเกสเนี่ยผลงานก็ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะหลังจากที่ผ่านไป4เกมเนี่ยชนะมาเกมเดียวแล้วก็เสมอไป1เกมแล้วก็แพ้ไปที่2เกมมีอยู่เพียง4คะแนนเพียงเท่านั้นถ้าเทียบกับปอร์โต้ที่มีอยู่10คะแนนจากการลงเล่นไป4นัดนะครับซึ่งปอร์โต้เนี่ยสามารถเก็บชัยชนะไปได้3แล้วก็มีหลุดสะดุดเสมอไป1เกมบวกกับฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมก็ถือว่าทั้ง2ทีมแตกต่างกันพอสมควรนะปอร์โต้ครับฟอร์มก็ยังดูดีกว่าถ้านับแค่ผลงานปัจจุบันณตอนนี้นะครับปอร์โต้ครับแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวนั่นเป็นบอลถ้วยช่วงก่อนเปิดฤดูกาลนะครับหลังจากนั้นปอร์โต้ก็ไม่เคยแพ้ใครมาเลย4เกมติดต่อกันมีเก็บชัยชนะไป3เกมรวดด้วยส่วนฝั่งอามาโดร่าครับก็อย่างที่ทราบครับผลงานก็เริ่มกลับมาดูดีนะหลังจากที่2เกมหลังสุดของอามาโดร่าก็ไม่แพ้ใครนะครับมีชนะไป1แล้วก็เสมอไป1เกมยิงถ้าเราดู head to head นะคู่นี้เจอกันทีไรก็มักจะเป็นปอร์โต้ทำผลงานได้ดีกว่า5เกมหลังสุดที่ทั้ง2ทีมนี้ได้เคยเจอกันปอร์โต้สามารถเก็บชัยชนะได้ถึง3เกมถ้าย้อนไปไกลถึง10เกมนะครับก็ต้องยอมรับว่าปอร์โต้ดูเหนือกว่าชัดเจนเนื่องจากปอร์โต้ครับในรอบ10เกมที่เจอกับอามาโดร่าเนี่ยปอร์โต้เก็บชัยชนะได้5เกมส่วนอามาโดร่าเก็บชัยชนะไปได้3เกมนะครับบวกกับขุมกำลังของทั้ง2ทีมก็ถือว่าแตกต่างกันค่อนข้างจะเยอะเนื่องจากปอร์โต้ก็อุดมไปด้วยผู้เล่นที่ติดทีมชาติหรือว่าผู้เล่นที่มีเกรดฟุตบอลที่ต่างจากฝั่งอามาโดร่าที่เป็นทีมน้องใหม่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับที่เด็ดที่ขาดของฝั่งปอร์โต้ก็จะอยู่ที่คู่หน้าอย่างเมดี้ตาเลมี่ศูนย์หน้าชาวอิหร่านนะที่เป็นตัวจบสกอร์ชั้นดีกับอีกหนึ่งรายก็จะเป็นอันเตโอมาร์ติเนสที่เป็นคู่ของกองหน้าที่คู่นี้จับคู่กันทีไรก็มักจะเข้าขากันด้วยบวกกับราคาไหลคู่นี้ก็ค่อนข้างจะน่าสนใจนะอย่างที่บอกครับแรกเริ่มเดิมทีเป็นราคาปอร์โต้ต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งตอนนี้ครับเป็นปอร์โต้ไหลไปต่อที่ราคาลูกครึ่งไปแล้วคู่นี้เมื่อพิจารณาจากภาพรวมและเรทราคาที่มันไหลเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าวันนี้ปอร์โต้น่าสนใจมากกว่าถึงแม้ว่าราคาจะไหลไปที่ลูกครึ่งแต่ด้วยศักยภาพทีมของปอร์โต้ผมมองว่าวันนี้ปอร์โต้จะยิงเกินเรทราคาที่ต่อรองคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ FC ปอร์โต้ไปรอลุ้นแมตช์ที่2ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่3นะครับข้ามมากันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันก็จะเป็นคู่ระหว่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามอาลีอันส์อารีนาจะเตะกันในเวลา 1:30 นะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับบาเยิร์นมิวนิกตอนนี้อยู่อันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว 3 นัดชนะไป 3 เกมรวดยิงได้ 9 เสียไป 2 ประตูมีอยู่ 9 คะแนนเต็มนะครับส่วนฝั่งไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมเยือนมีอยู่อันดับที่ 1 นำจ่าฝูงตอนนี้แข่งไปแล้ว 3 นัดชนะไป 3 เกมรวดเหมือนกันยิงได้ 11 เสียไป 3 ประตูมีอยู่ 9 คะแนนเต็มเช่นเดียวกันครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับบาเยิร์นครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอกัน 1 นัดแล้วก็เป็นเลเวอร์คูเซ่นเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้ง2ทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมที่เลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านเอาชนะบาเยิร์นไปได้ด้วยสกอร์2-1 เมื่อเดือนมีนาคมต้นปีที่ผ่านมานะครับ ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับบาเยิร์นครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บาเยิร์นบุกไปเอาชนะโบรุสเซียมึนเช่นกัดบักมาได้ด้วยสกอร์2-1 ผลประกอบการของบาเยิร์นในรอบ 5 เกมบาเยิร์นพาทำเงินไปที่ 2 เกมพาลบไป 3 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40%นะครับ ส่วนฝั่งไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเลเวอร์คูเซ่นในรอบ 5 เกมก็ชนะมา 5 เกมรวด ซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมกระชับมิตรนะครับ เป็นเกมที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านเอาชนะอาเรมาเนียไปด้วยสกอร์4-2 และความพร้อมก่อนเกมแนวนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิคภายใต้การคุมทีมของโทมัสทูเคิลวันนี้ครับบาเยิร์นก็มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 2 รายก็จะมีมานูเอล นอยเออร์กับราฟาเอลเกเรโรนะครับซึ่งวันนี้ครับคาดว่าทูเคิลก็จะวางระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับวันนี้ก็จะมีคิมมินแจจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้ก็คาดว่าจะใช้คอนราดไลเมอร์จะเล่นคู่กับลีออนโกเลสกาโดยที่3ในลูกวันนี้ก็จะมีคิงซี่โกมองโทมัสมุลเลอร์แล้วก็เลลอยซาเน่หน้าเป้าก็จะวางแฮร์รี่เคนจะลงลาตาข่ายแนวนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นภายใต้การคุมทีมของชาบี้อลองโซวันนี้ครับเลเวอร์ครับก็จะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่2รายก็จะมีอาตูกับแพทริกชิกนะครับซึ่งวันนี้ครับคาดว่าอลองโซก็จะวางระบบ 3-4-2-1 นะครับแนวรับก็จะมีโจนาธานทาจะกุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้ก็คาดว่าจะใช้กานิชชาก้าจะเล่นกลางคู่กับเอเซเคียวปาลาซิออสนะครับซึ่งจากตำแหน่ง line up ตรงนี้เนี่ยกานิชาก้าจริงๆเราต้องเล่นตรงกลางนะแล้วก็อเล็กซ์เกมาโดเนี่ยต้องเล่นแบ็กซ้ายนะครับ playmaker 2ตัววันนี้ก็คาดว่าจะเป็นโจนันฮอปมันนะครับจะสร้างสรรค์เกมร่วมกับฟลอเรียนเวียตโดยที่หน้าเป้าก็จะวางวิกตอร์โบนิเฟตจะลงลาดตะข่ายแนวนี้ซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิคต่ออยู่ที่ราคาลูกครบลูกครึ่งนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าหลายๆสำนักราคาจะไหลมาลงนะหลายๆสำนักราคาจะไหลลงนะครับไหลลงมาที่บาเยิร์นต่อที่ราคา1ลูกราคาณตอนนี้นะครับราคามาอยู่ที่บาเยิร์นเจ้าบ้านต่อที่ราคา1ลูกถ้าเราไปต่อฝั่งบาเยิร์นราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.91 ถ้าเราไปลองฝั่งเลเวอร์คูเซ่นราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.99 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมต้องยอมรับเลยว่าเป็น 2 ทีมที่ฟอร์มดีที่สุดในบุนเดสลีกาใน 3 นัดแรกนะครับก็ทั้ง 2 ทีมครับผ่านไป 3 นัดก็ชนะมา 3 เกมรวดและเก็บมาได้ 9 คะแนนเต็มนะแต่ที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอยู่อันดับที่ 1 ได้ก็เพราะว่าลูกได้เสียดีกว่าบาเยิร์นเพียงเท่านั้นเองนะครับบาเยิร์นครับลูกได้เสียบวก 7 ลูกนะส่วนฝั่งเลเวอร์คูเซ่นลูกได้เสียบวก 8 ลูกนะครับบวกกับฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาก็ถือว่าทั้ง 2 ทีมมีฟอร์มการเล่นที่ดูดีทั้งคู่เลยถ้าวัดผลจากเกมทางการนะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าทั้ง 2 ทีมครับทำผลงานได้ดีเป็นอย่างมากบาเยิร์นครับมีเกมแพ้เกมเดียวก็จะเป็นเกมเยอรมันซูเปอร์คัพซึ่งเกมนั้นเนี่ยก็แพ้กับอาร์เบเลปซิกไป 3-0 นะก่อนที่เกมในลีกบาเยิร์นจะมาเก็บชัยชนะรวดเลยไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะเบเมนไป 4-0 เอาชนะเอาส์บวกไป 3-1 แล้วก็เอาชนะกัดบักไป 2-1 ส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นครับถ้านับเฉพาะผลงานในลีกนะเลเวอร์ก็ทำผลงานได้อย่างสวยใสใช้ไล่เลยเนื่องจากเลเวอร์ครับเกมแรกก็เปิดบ้านเอาชนะเลปซิกไปได้ด้วยสกอร์3-2 ซึ่งเกมนี้เลปซิกเพิ่งเอาชนะบาเยิร์นมา 3-0 เองนะนัดต่อมาก็มาแพ้กับเลเวอร์เลยต่อมาครับเลเวอร์ก็เอาชนะกัดบักไป 3-0 แล้วก็เกมในบ้านล่าสุดเป็นเกมในลีกนะครับเป็นเลเวอร์คูเซ่นเอาชนะดัมสตัดไปที่ 5-1 ก็ถือว่าเลเวอร์คูเซ่น เป็นอีกหนึ่งทีมทำเงินหรือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมขวัญใจนักลงทุนเลยก็ว่าได้นะครับและถ้าเรามองถึงขุมกำลังของทั้ง 2 ทีมก็แน่นอนครับฝั่งบาเยิร์นเนี่ยก็ดูดีกว่าในแง่ของเรื่องขุมกำลังเล็กน้อยเนื่องจากบาเยิร์นครับขุมกำลังชุดนี้ก็เป็นขุมกำลังชุดหลักแล้วก็เป็นขุมกำลังที่ใช้มาอย่างต่อเนื่องจากฤดูกาลที่แล้วยิ่งฤดูกาลนี้มาได้แฮร์รี่เคนมาปักหลักในหน้าก็เป็นบาเยิร์นครับมาเพิ่มมิติในหน้าทำให้เกมรุกของบาเยิร์นก็เฉียบคมขึ้นกว่าเดิมอีกนะส่วนฝั่งเลเวอร์คูเซ่นก็ถือว่าเป็นผู้เล่นชุดหลักจากฤดูกาลที่แล้วเหมือนกันซึ่งหลายๆคนนะครับฤดูกาลที่แล้วของเลเวอร์ก็ถือว่าทำผลงานดีจากการทำทีมของชาบี้อลองโซมาปรับทัพจุนทีมทำให้เลเวอร์เป็นทีมที่แข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะในฤดูกาลนี้แล้วก็การมาของกรานิตชาก้าก็มาเติมเต็มในแดนกลางของฝั่งเลเวอร์ด้วยอีกหนึ่งจุดครับ playmaker อย่างฟลอเรนเวียตก็ฤดูกาลนี้ถือว่าทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมบวกกับศูนย์หน้าอย่างวิกตอร์โบนิเฟสที่ตอนนี้นะกำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มเลยทีเดียวฤดูกาลนี้ครับทั้ง 2 ทีมลงเล่นไปทั้งหมด 3 นัดเนี่ยเอาสถิติศูนย์หน้าของทั้ง 2 ทีมมาเทียบกันเลยนะสถิติของแฮร์รี่เคนนะครับผ่านไป 3 เกมนะแอสซิสต์ไป 1 แล้วก็กดไปได้ 3 ลูกก็ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะดูดีของแฮร์รี่เคนนะแต่ที่ดีกว่าก็จะเป็นวิกตอร์โบนิเฟสนะครับที่ลงเล่นไป 3 เกมเหมือนกันแอสซิสต์ไป 2 แล้วก็ยิงไป 4 ลูกนะครับก็เป็นโบนิเฟสนะมีผลงานสถิติส่วนตัวดูดีกว่าฝั่งเคนด้วยแต่ว่า head to head ครับคู่นี้ก็จะเป็นบาเยิร์นนะทำผลงานดีกว่าซึ่งบาเยิร์นเจอกับเลเวอร์ทีไรบาเยิร์นก็มักจะเก็บชัยชนะได้อย่างสม่ำเสมอแต่ว่าเป็นเกมล่าสุดนะเป็นเลเวอร์นะเปิดบ้านเอาชนะบาเยิร์นไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 เกมนี้ก็ถือว่าบาเยิร์นก็ผิดฟอร์มไปเหมือนกันฉะนั้นครับเมื่อพิจารณาจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาซึ่งแรกเริ่มเดิมทีคู่นี้เป็นราคาบาเยิร์นต่อที่ราคาลูกครึ่งราคาณตอนนี้นะครับราคาไหลลงมาที่บาเยิร์นต่อที่ราคา 1 ลูกส่วนตัวผมว่าการที่ราคาไหลลงแบบนี้มันก็น่าสนใจนะเนื่องจากเลเวอร์เองฤดูกาลนี้ก็มีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งฉะนั้นคุณครับถ้าจะเลือกทำกำไรจากคู่นี้ผมขอไปตามราคาแล้วกันสำหรับคู่นี้ผมมองว่าเลเวอร์น่าจะเอาอยู่ซึ่งถ้าเลเวอร์จะแพ้ในเกมนี้จริงๆผมอ่านว่าเลเวอร์นะครับจะแพ้ไม่เกิน1เม็ดฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะมายันเสมอได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 4 นะครับ มากันที่ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษก็จะเป็นคู่ระหว่างนักบุญเซาแธมป์ตันจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับ คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเซนต์แมรี่สเตเดียมจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเซาแธมป์ตันตอนนี้อยู่อันดับที่ 7 แข่งไปแล้ว 5 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม ยิงได้ 10 เสียไป 12 ประตูมีอยู่ 10 คะแนนนะครับ ส่วนฝั่งเลสเตอร์ครับตอนนี้รั้งอันดับที่ 3 แข่งไปแล้ว 5 นัดชนะไป 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม ยิงได้ 7 เสียไป 4 ประตูมีอยู่ 12 คะแนนครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเซาแธมป์ตันครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอกัน 2 นัด แล้วก็เป็นฝั่งเลสเตอร์เก็บชัยชนะไปได้ 1 นัด โดยที่เกมล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมในศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่แล้วนะครับเป็นเซาแธมป์ตันเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ไปได้ด้วยสกอร์1-0 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในฤดูกาลเซาแธมป์ตันครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เซาแธมป์ตันนะครับแพ้ยับให้กับซันเดอร์แลนด์มาด้วยสกอร์5-0 ผลประกอบการของเซาแธมป์ตันในรอบ 5 เกมเซาแธมป์ตันพาน้ำเงินไปที่ 1 เกมพาลบไป 4 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 20%นะครับส่วนฝั่งเลสเตอร์ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเลสเตอร์ชนะไป 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เลสเตอร์เปิดบ้านแพ้ให้กับเฮาส์ไปด้วยสกอร์1-0 ผลกับการของเลสเตอร์ในรอบ 5 เกมเลสเตอร์พาทำเงินไปที่ 1 เกมยกไป 3 เกมพาลบไป 1 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 20%นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเซาแธมป์ตันภายใต้การคุมทีมของลัสเซลมาตินนะครับวันนี้ครับเซาแธมป์ตันก็จะมีในงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 3 รายก็จะมีคนลาริออสลอตสจวตแล้วก็แจ็คซิเฟนนะครับซึ่งวันนี้ครับคาดว่าเซาแธมป์ตันจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมียันเบนาเล็กจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนก็จะใช้ฟินดาวเชชาแล้วก็อดัมอาร์มสตรองนะครับโดยที่3ในลูกวันนี้ก็คาดว่าจะใช้ซามูเอลเอโดซี่เชอดัมแล้วก็คามาดินซูเลมาน่านะครับส่วนฝั่งเลสเตอร์ภายใต้การคุมทีมของวินเซนโซมาเลสกานะครับเลสเตอร์ก็จะมีในงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 3 รายนะครับก็จะมีอเล็กซานเดอร์สมิธีเดนิสปาเอแล้วก็คอนเนอร์โคอาดีนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่ามาเลสกาก็จะวางระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีวอลฟาสจากคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนวันนี้ก็จะมีคีแนนดิบลีฮอลคาซาเล่คาซาเดอีแล้วก็แฮร์รี่วิงนะครับโดยที่3นรกวันนี้ก็คาดว่าจะใช้โทมัสแคนนอนเคเรชิอิเฮนาโชแล้วก็สเตฟฟี่มาวีดีดีนะครับซึ่งเหรียญราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างเซาแธมป์ตันต่ออยู่ที่ราคาปปนะครับบางสำนักก็ราคาเปิดมาที่ราคาเสมอแต่ราคาณตอนนี้นะครับราคามาอยู่ที่เซาแธมป์ตันต่ออยู่ที่ราคาปปนะครับถ้าเราไปต่อฝั่งเซาแธมป์ตันราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 2.09 ถ้าเราไปลองฝั่งเลสเตอร์ราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.81 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่เรียกได้ว่าผลงานบนตารางคะแนนก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะเจ้าบ้านเซาแธมป์ตันครับผ่านไป 5 เกมเนี่ยอยู่อันดับที่ 7 มีอยู่ 10 คะแนนนะครับคะแนนตามหลังเลสเตอร์อยู่เพียงแค่ 2 คะแนนที่เลสเตอร์ครับอยู่อันดับที่ 3 มีอยู่ 12 คะแนนจากการลงเล่นไปแล้ว 5 นัดเนี่ยเลสเตอร์ก็ชนะไป 4 แล้วก็มีหลุดสะดุดแพ้ไป 1 เกมเป็นทั้ง 2 ทีมนะที่เกมล่าสุดแพ้มาทั้ง 2 เกมในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพทั้งคู่เลยแต่ว่าที่หนักหน่อยนะครับก็จะเป็นเซาแธมป์ตันนะเกมที่แล้วไปแพ้กับซันเดอร์แลนด์แพ้ยับมาถึง 5-0 เลยทีเดียวส่วนเลสเตอร์เองก็เปิดบ้านแพ้คาบ้านให้กับเฮาไปที่สกอร์ 1-0 ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ไม่ค่อยจะสู้ดีสำหรับทั้ง 2 ทีมในเกมล่าสุดซึ่งก็ต้องยอมรับเลยว่าฝั่งเซาแธมป์ตันนะครับการขาดหายไปของเจมส์วอร์ดเพาที่เป็นหัวใจในแดนกลางของเซาแธมป์ตันในหลายๆฤดูกาลที่ผ่านมานะทำให้ตรงกลางของเซาแธมป์ตันก็ค่อนข้างจะยวบไปกว่าเดิมจากเกมที่แล้วก็จะเห็นได้ชัดเลยรวมไปถึงครับอาวุธหลักอาวุธเด็ดของเซาแธมป์ตันในชุดนี้ก็จะขาดหายไปด้วยไม่ว่าจะเป็นลูก set piece ลูก set play อย่างลูกฟรีคิกลูกเตะมุมหรือว่าลูกตั้งเตะต่างๆนะเซาแธมป์ตันก็ลดทอนลงไปเยอะเพราะว่าการขาดหายไปของกัปตันทีมอย่างเจมส์วอร์ดเพาส่วนเลสเตอร์ครับก็ขุมกำลังส่วนใหญ่ก็จะอยู่กันครบจะมีเติมเต็มมาบ้างเนื่องจากเลสเตอร์ครับก็ปล่อยผู้เล่นตัวหลักไปหลายคนไม่ว่าจะเป็นเจมส์เมดิสันซึ่งเจมส์เมดิสันเองก็ย้ายไปเล่นกับสเปอร์นะแต่ว่าถ้ามองถึงผลงานที่ผ่านมาก็ เกมรุกก็ไม่ได้ลดทอนไปแต่อย่างใดนะครับฉันครับเมื่อพิจารณาจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาของทั้ง 2 ทีม ผมมองว่าเลสเตอร์ซิตี้ณชั่วโมงนี้ที่ฟอร์มนิ่งกว่า ถึงแม้ว่าเกมนี้นะครับเลสเตอร์จะมาเยือนนะ แต่เซาแธมป์ตันเกมที่แล้วเรียกได้ว่าเกมรับมีปัญหาจริงบวกกับแผงมิดฟิลด์ของเซาแธมป์ตันก็ค่อนข้างจะหลวมๆฉันคู่นี้จากราคาที่เปิดมาเป็นเซาแธมป์ตันต่ออยู่ที่ราคาปอคู่นี้ผมมองว่ามีโอกาสสูงมากนะที่อาจจะไปออกที่หน้าเสมอด้วยซ้ำเนื่องจากทั้ง 2 ทีมก็ค่อนข้างจะสูสีกันฉันครับถ้าผลออกที่หน้าเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเลสเตอร์ซิตี้คาดว่าวันนี้เลสเตอร์จะมายันเสมอได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 5 นะครับ ข้ามไปกันที่ศึกลีกเอิงฝรั่งเศสก็จะเป็นคู่ระหว่างเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์กแมงจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนีสนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามปาร์คเดอแปงจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับเปแอสเชครับอยู่อันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว4นัดนะครับชนะไป 2 เสมอไป 2 ยังไม่แพ้ใครยิงได้ 8 เสียไป 3 ประตู มีอยู่ 8 คะแนนนะครับ ส่วนฝั่งนีสอยู่อันดับที่ 7 แข่งไปแล้ว 4 นัดเนี่ยชนะไป 1 แล้วก็เสมอไป 3 เกมยังไม่แพ้ใครนะฮะยิงไปได้ 4 เสียไป 2 ประตูมีอยู่ 6 คะแนนครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับในเรื่องของเกมหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันครับเปแอสเชเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอกัน 2 นัดแล้วก็เป็นนีสนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเป็นเปแอสเชบุกไปเอาชนะนีสมาได้ด้วยสกอร์2-0 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเปแอสเชครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 แล้วก็เสมอไป 2 เกม โดยที่ในรอบเกมของสุดนี้เปแอสเชไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เปแอสเชบุกไปเอาชนะโอลิมปิกลียงมาได้ด้วยสกอร์4-1 ผลประกอบการของเปแอสเชในรอบเกมเปแอสเชพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 60%ส่วนฝั่งนีสฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนี้ชนะไป 1 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่นีสเปิดบ้านเอาชนะสตาร์บุกไปได้ด้วยสกอร์2-0 ผลประกอบการของนีสในรอบ 5 เกมนีสพาทำเงินไปที่ 1 เกม ยก 1 เกมพาลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 20%นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเปแอสเชวันนี้ครับฝั่งเจ้าบ้านก็เรียกได้ว่าจะขาดผู้เล่นตัวหลักไปหลายตัวเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นปัสเนลคิมเบเบ้นูโนเมนเดสนอร์ดี้มูกิเล่ลุยคังอินแล้วก็มาโกอาเซนซิโยนะครับโดยในรายของท่านประธานเป้วันนี้ก็ยังต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามด้วยถ้าเช็คความฟิตผ่านก็คาดว่าประธานเป้น่าจะมีชื่อลงเล่นเป็นตัวจริงในวันนี้ซึ่งวันนี้ครับคาดว่าเปแอสเชจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีมาควินยอสจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนวันนี้ก็คาดว่าจะใช้วิตินยามาเนลอุกาเต้แล้วก็วอเรนซาเร่เอเมรี่นะครับ3ในลูกวันนี้ก็คาดว่าจะใช้อุสมันเดมเบเล่กอนซาโล รามอสแล้วก็คิเลียน เอ็มบัปเป้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับนิสก็จะมีรายงานตัวผู้เล่นเจ็บอย่างเคเฟนตูรามกองหลังตัวสำคัญที่มีอาการบาดเจ็บที่ต้นขาแล้วก็อีกหนึ่งรายก็จะเป็นอเล็กซิสโคดโมริสเพลย์เมเกอร์ตัวหลักก็ยังคงมีอาการบาดเจ็บติดค้างอยู่นะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่านิสจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีดานเต้จากคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนวันนี้ก็คาดว่าจะใช้มอร์แกนซันซองยูเซฟเอนดาชิมิเย่แล้วก็อีชองบูดาวินะครับแล้วก็3ในลูกวันนี้ก็คาดว่าจะใช้แกตองลาบอเตเรมี่มอฟฟี่แล้วก็โซฟิยานดียอปนะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งเปแอสเชต่ออยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง บางสำนักก็เป็นเปเชต่อที่ราคา 1 ลูกนะครับราคาณตอนนี้นะครับราคาก็ยังอยู่ที่เปเชต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งถ้าเราไปต่อฝั่งเปเชราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 2.07 ถ้าเราไปลองฝั่งนีซนะครับราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.83 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนก็แตกต่างกันพอสมควรนะเปเชครับตอนนี้รั้งอันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว 4 นัดเนี่ยชนะไป 2 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครเก็บได้ 8 คะแนนก็ถือว่าเปเชยังคงมีผลงานที่กลับมากระเตื้องขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่ก่อนหน้านี้เปเชก็ตาฤดูกาลค่อนข้างจะฝืดๆนะส่วนฝั่งนีสนะครับก็ผ่านไป 4 นัดเนี่ยอยู่อันดับที่ 7 ยังไม่แพ้ใครนะครับแต่ว่าเสมอไปถึง 3 เกมแล้วก็มีเกมชนะเพียงแค่เกมเดียวเพียงนั้นซึ่งนีซมีอยู่ 6 คะแนนนะมีคะแนนตามหลังเปเชอยู่ที่ 2 คะแนนด้วยกันบวกกับฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับเลยว่าฝั่งเปเชดูดีกว่าอย่างที่บอกครับเปเชก่อนหน้านี้ก็ถือว่าสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้ค่อนข้างจะฝืดๆเนื่องจาก 2 เกมแรกเปเชก็เสมอมา 2 เกมเลยนะไม่ว่าจะเป็นการเสมอกับลอริยองกับเสมอกับตูลูสแต่ว่าเป็น 2 เกมหลังสุดที่เปเอชเชนะครับชนะมา 2 เกมรวดไม่ว่าจะเป็นการเปิดบ้านเอาชนะลองไป 3-1 แล้วก็เกมล่าสุดของเปเชก็เป็นการบุกไปเอาชนะลียงมา 4-1 ก็ถือว่าเป็น 2 เกมที่ชนะมาติดต่อกันทั้ง 2 เกมแล้วก็เป็น 4 เกมหลังสุดถ้านับเกมทางการใน 4 เกมนะเปเชยังไม่เคยแพ้ใครนะครับแล้วก็เป็น 2 เกมหลังสุดที่เปเชชนะแบบกินราคามาทั้ง 2 เกมรวดเลยส่วนฝั่งนีสนะครับก็ถือว่าผลงานในลีกก่อนหน้านี้ก็ฝืดๆเหมือนกันหลังจากที่ในลีก 3 เกมก่อนหน้านี้ก็เสมอมา 3 เกมติดต่อกันไม่ว่าจะเป็นการเสมอกับลิวเสมอกับลอริยองแล้วก็เสมอกับลียงนะแต่ว่าเป็นเกมล่าสุดเป็นเกมที่นีสครับเปิดบ้านเอาชนะสตาร์บุกไป 2-1 ก็ถือว่าเกมนี้นีสก็เล่นได้ค่อนข้างจะดีเยี่ยมเลยนะครับแต่จาก line up ครับก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าเปเชเกมรุกนะก็ถือว่าเป็นผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มในเกมรุกของฝั่งเปเชเลยไม่ว่าจะเป็นโอสมันเดมเบเร่กอนซาโลรามอสแล้วก็คิเลียนเอ็มบัปเป้ซึ่งในรายของเอ็มบัปเป้เนี่ยก็กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มเลยถ้านับเฉพาะผลงานในลีกนะครับส่วนฝั่งนีสนะก็จะมีตาเลมี่ส่วนฝั่งนีสนะครับก็จะมีตาเลียมมอฟฟี่เนี่ยเป็นศูนย์หน้าตัวทีเด็ดของทีมเลยซึ่งถ้าเรามาดูสถิติส่วนตัวของผู้เล่นทั้ง2ทีมที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในฤดูกาลนี้นะฝั่งเจ้าบ้านเปเชก็จะเป็นเอ็มบัปเป้นี่แหละครับที่ลงเล่นไปแล้ว3นัดเนี่ยกดไปได้5ประตูถือว่าเป็นผู้เล่นที่ยังคงรักษาฟอร์มยอดเยี่ยมไว้ได้เช่นเดิมนะส่วนฝั่งนิสครับก็จะเป็นเตรมมอฟฟี่นะลงเล่นไปแล้ว4นัดเนี่ยแอสซิสต์ไป1แล้วก็ยิงได้เพียงแค่1ประตูตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความแตกต่างในเกมรุกของทั้ง2ทีมเช่นครับคุณครับเมื่อพิจารณาจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาวันนี้เป็นเปเอเชต่ออยู่ที่การลูกครึ่งส่วนตัวผมมองว่าวันนี้ 3 แต้มจะอยู่ที่ถิ่นปาร์คเดอะแปงเรียกได้ว่าวันนี้ผมอ่านว่าเปเชนะจะเก็บ 3 แต้มในบ้านได้แต่ที่เราต้องรู้กันหน่อยก็ตรงที่วันนี้ครับเปเชจะยิงเกินเรทราคาที่ต่อรองหรือเปล่าฉันคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ปารีสแซงต์แชร์แมงไปรอลุ้นเม็ดที่ 2 ฟันธง ก็จบกันมาแล้วครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง 5 คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมด 5 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับบุรีรัมย์กับตราดคู่นี้เรทเปิดมาเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต่ออยู่ด้วยการลูกครึ่งกบ2คู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่บุรีรัมย์คู่ที่2ครับอมาโดรากับปอร์โต้คู่นี้เรทเปิดมาเป็นปอร์โต้ทีมเยือนต่อที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ปอร์โต้คู่ที่3ครับบาเยิร์นกับเลเวอร์คูเซ่นคู่นี้เรทเปิดมาเป็นบาเยิร์นต่ออยู่ที่ราคา1ลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เลเวอร์คูเซ่น คู่ที่ 4 ครับเซาแธมป์ตันกับเลสเตอร์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นเซาแธมป์ตันต่ออยู่ที่คาปอคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เลสเตอร์และคู่ที่5ปารีสแซงต์แชร์กแมงกับนีซคู่นี้เรทเปิดมาเป็นปารีสต่ออยู่ที่ราคาลูกกับลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ปารีส กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดหน้าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ LINE นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ QR Code สามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเพื่อนๆเพื่อขอรับทัศนะตัวเด็ด VVIP กันได้นะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อกับการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆดูนะครับสวัสดีครับ